พี่ครับ เวลาพี่ลงทุนซื้อปุ๋ยอะครับ พี่ลงทุนซื้อปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ พี่จะได้ต้นข้าวขึ้นมาครับ ถ้าพี่มีโอกาสได้ฟังอาจารย์สุมิตากลับไปฟังใหม่ได้นะครับ สรุปสั้นๆมาเลยครับพี่จะได้เวลาเราใส่ปุ๋ยครับมันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนครับ เรามาฟังดีๆนะครับความรู้นี้มันจะต่อยอดไปอีกสไลด์แผ่นหนึ่ง เงินที่พี่ลงทุนนะครับ2ส่วนครับ มันจะไปสร้างลำต้นกับสร้างรากครับสร้างใบลำต้นรากใบนะครับ และเงินอีกส่วนหนึ่งครับจะไปสร้างเมล็ดครับ ซ้ำนี่เข้าใจวะ อยากพักไหมผมรู้สึกว่าผมพาพี่ตึงไหม ไม่เคยคุยกันขนาดนี้เลย
รากต้นใบ
อ้าว2ส่วนกับ1ส่วน2ส่วนคือรากต้นใบ1ส่วนคือเมล็ด ไอเงินที่เราซื้อปุ๋ย50กิโลต่อไร่กระสอบละ800อ่ะตอนนี้กระสอบละ 1,200 อ่ะ ที่เราจ่ายเงิน 1,200 บาทอ่ะพี่ไอ้ 1,200 บาทต่อกระสอบอ่ะที่เราจ่ายเงินลงไปอ่ะพี่ มันจะแยกออกมาเป็น3ส่วน2ส่วนแรกคือรากต้นใบนะครับอีกส่วนหนึ่งคือ เมล็ด เอาซ้ำนี่ มันก็คือผมเห็นโล่งสีอ่ะพี่ผมจ่ายเงินไปผมได้โล่งสีผมจ่ายเงินไปผมได้โล่งอบผมจ่ายเงินไปผมได้โล่งไฟฟ้าพี่จ่ายปุ๋ยไปพี่ได้3ส่วนครับรากต้นใบอีกส่วนหนึ่งคือเมล็ด พี่ครับพี่เคยทำเงินหายในแปลงนาไหมครับ เหตุจังไดเหตุเงินเสียในแปลงนาเหตุจังได
เขาว่าเกิดกับไผถิ่มปลูกไม้ก็สิถิ่มก็สิเสียตัว
นั่นก็เป็นเงินหายในแปลงนา อ่ะถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยเคยทำเงินซื้อปุ๋ยครับหายในแปลงนาไหมครับเคยทำเงินหายในแปลงนาโดยไม่รู้ตัวไหมครับ ทำยังไงครับ ฮะ โอ้เอาเงินไปมันเสีย เบาอย่างขึ้นมาเบาแน่เบาแน่โอ้ยผมก็กลัวพี่เครียดดีครับดีครับเอามีอะไรพูดก็พูดขึ้นมาหน่อย ไปเกี่ยวหงาเงินมันตกในแปลง เบาอย่างก็เบาขึ้นมาเนี่ยกลัวเครียดแล้วนะเนี่ย ไม่เคยคุยลึกขนาดนี้ก็กลัวเครียดนะเนี่ยไปคุยให้คนทำนาหยอดครั้งแรกฟังเขาเดินหนีหมดห้องนะอันนี้ยังดีนะเราเคยเจอกันมาแล้วเนี่ย
เจตนาเขาหน้าเจ้าของอยู่แล้วมันเครียดหลาย
เมื่อกี้เราคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเราลงทุนซื้อปุ๋ย1กระสอบ1ไร่ครับที่ว่า 1,200 บาทครับ เราได้มา3ส่วน2ส่วนแรกคือรากต้นใบใช่ไหมครับอีก1ส่วนก็คือเมล็ดใช่ไหมครับ หนึ่งส่วนที่ได้เมล็ดอะครับ พี่ได้ขาย พี่ได้เงินอันนี้โอเคไหมครับ แสดงว่าเงินที่พี่ลงทุนไป พี่ได้กำไรใช่ไหมครับ เงินที่ลงทุนไป5 บาทได้ขาย10 บาทได้กำไรโอเคไหมครับ โอเคเนาะหรือไม่โอเค โอเควะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเราได้เม็ดเราได้ขาย แล้วไอ้สองส่วนอ่ะไอ้รากต้นใบที่มันอยู่ในแปลงพี่อ่ะ พี่ไปเผาทิ้งอ่ะ เงินพี่หายอ่ะเนี่ยพี่ไปเผาทิ้งอ่ะเงินพี่หายไอ้สองส่วนเนี่ยที่พี่ไปก่อนที่มันจะสร้างเมล็ดมันต้องสร้างรากต้นใบมาก่อนใช่ไหมครับ ไอ้เมล็ดมันต้องอาศัยรากต้นใบใช่ไหมครับ พี่ควักเงินแล้วไอ้สองส่วนที่เงินเหลือเงินทอนที่อยู่ในแปลงพี่อ่ะ พี่เผาทิ้งอ่ะ
บ่ได้เผาแล้วอัดขายเลย
ทั้งอัดขายก็ได้อัดขายอ่ะเอาสมมติเดี๋ยวอัดขายเดี๋ยวคุยแป๊บนึงใจเย็นๆเอาถ้าเผาทิ้งอ่ะถ้าเผาทิ้งอ่ะ เงินพี่หายไหม
หาย
จำตาขุนได้ไหมจำตาขุนได้ไหม
ได้
ตาขุนไถกบตอซังมาตลอดชีวิตเลยไอ้สองส่วนที่เขามีเนี่ยอยู่ในดินเขาไหม ถ้าพี่เลือกที่จะไถกบครับดินพี่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ รู้ไหมปลูกข้าวมันต้องการอินทรีย์วัตถุสูงนะพี่ลองดูผม อยู่ใกล้ๆไซโลอ่ะ ผมเพิ่งทำเป็นแปลงนาเห็นไหมไม่รู้พอเห็นไหม ผมใส่ปุ๋ยไป60-70 โลไม่ได้ข้าวพี่เพราะอะไรรู้ไหม ดินมันไม่เคยปลูกข้าว ดินมันไม่มีอินทรีย์วัตถุ เอาแล้ว ปลูกเขาเมื่อคืนได้พี่ ใส่ปุ๋ยหลายหลาย ใส่ธาตุหลักธาตุรองใส่แล้วแต่มันไม่มีอินทรีย์วัตถุ บ่ได้เขาพี่ อินทรีย์วัตถุก็คืออีเนี่ยอีสองส่วนเนี่ยอีที่เราเผาทุกปีเนี่ย <laughs> อยากเล่าให้ฟังจน <laughs> เดี๋ยวไม่รู้มันเก็บกดมานานวันนี้ขอหน่อย นี่แหละพี่โอ้ประโยชน์มหาศาลเลย แล้วก็ ดินมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าพี่เผาอ่ะดินมันแย่ลงเรื่อยๆ แล้วถ้าพี่เลือกที่จะไถกบไปเรื่อยๆทุกปีครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้เขา เอาแล้ว
มันสิเวียนขึ้นแบบสมัยเก่าเลย
สมัยพ่อสมัยแม่เขาคือเฮ็ดได้ เป็นยังสมัยเฮาคือเฮ็ดบ่ได้ โอ้ย เดี๋ยวผมใจเย็นๆค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าเอาใจเย็นๆเดี๋ยวผมเบาลงแล้วเดี๋ยวเครื่องจะเบาแล้วใจเย็นๆมันโอ้ยบ่เคยว่ามันเก็บกดนะเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันอยู่ในหัวผมมานานแล้วแต่ผมไม่รู้จะเล่าให้พวกพี่ฟังยังไง แต่ว่าถ้าพี่เผาอะครับในทุกปีอะครับพี่ก็ต้องลงทุนแบบเดิมๆทุกปี เบื่อไหมชีวิตแบบเดิมๆอะเหตุเดิมๆเบื่อไหม แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องฟางใช่ไหมครับ การอัดฟางขายหมายความว่า เราเอาธาตุอาหารออกนอกแปลงครับ เอาไหมเด้อ การอัดฟางขายนะครับไอ้สองส่วนนะพี่ มันอาจจะเอาออกมาแล้วหนึ่งส่วนครับพี่นึกออกว่า ถ้าพูดหลักวิทยาศาสตร์สสางมันไม่ได้หายไปไหนในโลกครับ ก็พี่อัดฟางขายอ่ะก็พี่ก็ได้เงินพี่คืนอ่ะแต่ว่าพี่เอาธาตุอาหารออกจากแปลงอ่ะ พี่เป็นเจ้าของแปลงพี่เป็นนักธุรกิจพี่ต้อง บวกลบคูณหารเอาครับ ว่า มันแมนบ่มันคุ้มบ่พี่ว่ามันคุ้มคุ้มก็ทำไม่คุ้มก็ไถอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาเอา ในส่วนตัวผมไม่เอาออก <laughs> มีแต่จะเติม มันต้องบวกลบคูณหารเอาครับคือบางครั้งมันเหมือนจะได้โอกาสแต่ว่าโอกาสที่ได้นิดหน่อยบางครั้งมันก็เป็นเหมือนตัวล่อในชีวิตอ่ะลองบวกลบคูณหารแล้วมองดู step ที่2หรือ step ที่3ของชีวิตบ้างครับอย่าเห็นว่าแบบมันมี step หนึ่งปั๊บว่ามันได้โอกาสมันได้โอกาสแล้วมันทำให้เราเสียโอกาสตามหลังตรงเนี้ยลองพิจารณาดูดีๆนะครับลองมองเกมภาพใหญ่ดูครับอย่ามองแค่ step เดียวลองมองดูครับ อ่ะ เรื่องนี้โอเคป่ะครับมีผู้ใดอยากถามป่ะ โอ้ยทำไมวันนี้เราตึงจังเลยไม่เคยพูดกันขนาดนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆก็ได้ครับมาไถกบตอซัง กับเผาตอซังนะครับถ้าไถกบตอซังครับก็คือไอ้ฟางสองส่วนนะครับมันก็ลงในดินสองส่วนเลย แต่ถ้าเผาตอซังครับฟางสองส่วนครับลงในดินคือศูนย์ครับก็หมายความว่าเงินที่ลงทุนไปมันก็จะหายไปครับ ไถกบตอซังเป็นประจำสามารถลดปุ๋ยเคมีได้ครับเหมือนที่สไลด์แรกๆที่ผมพูดครับบางคนใส่ไม่ต้องใส่50ได้500บางคนใส่แค่30ได้600มีครับเนี่ยเห็นไหมถ้าไถกบตอซังเป็นประจำสามารถลดปุ๋ยเคมีได้ครับ แต่ถ้าเผาตอซังทุกปีครับก็ใส่เหมือนเดิมทุกปีเลยครับ ใส่ปริมาณเท่าเดิมทุกปีเลยครับดีไม่ดีต้องใส่เยอะขึ้นด้วยครับ มันเป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสได้รู้ ไม่ต้องกังวลถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพลาดแล้วเราก็แค่กลับไปแก้เท่านั้นเอง นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับถ้าไม่เป็นห่วงไม่มาเล่าอะไรให้ฟังขนาดนี้หรอกครับ ทีนี้เป็น step ที่2แล้วนะครับ step นี้ยากขึ้นมาอีกครับ ปุ๋ยก็ใส่ถูกสูตรปริมาณก็ใส่ถูกปริมาณจังหวะก็ใส่ถูกจังหวะ แต่ บ่ได้เข้า ผู้ใดเคยพอ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ต้องรู้ครับ เรื่อง pH ในดินครับ ข้าวครับต้องการ pH ในดินนะครับ ปุ๋ยตอบสนองได้ดีคือ pH 5.5 ถึง 6.5 ครับ หรือถ้าผมจะพูดแบบ ง่ายๆครับ คนเราพี่ ต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ถึงจะกินข้าวอร่อย ถ้าพี่ป่วยพี่กินข้าวไม่อร่อยครับ ถ้าดินพี่ครับเป็นกรดเกินไป เป็นด่างเกินไป ปุ๋ยไม่อยากกินข้าวครับ เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ pH มากกว่า 6 หรือมากกว่า 7 ที่ผมมีโอกาสได้สำรวจแถวนี้มา ไม่เจอครับ ส่วนใหญ่ จะต่ำกว่า 5 ครับ 3 4 5 3 4 5 อันนี้ตัวอันตราย แต่แปลงไหนที่ได้ 5.5 ถึง 6.5 มันหมายความว่าพี่จะเข้าสูตรปกติเลยถูกสูตร ถูกสูตรถูกปริมาณถูกจังหวะขอให้พี่ใส่ให้ถูก มันจะตอบสนองครับ อันนี้สำหรับ อันนี้เป็นส่วนน้อยที่ได้เจอ มีส่วนน้อยจริง ๆ ที่แบบใส่ถูกสูตรแล้ว ถูกปริมาณแล้ว ถูกจังหวะแล้ว แต่ ปุ๋ยไม่ตอบสนอง ให้พี่สังเกตนี้ครับ ไปซื้อเครื่องมือหรือ อะไรก็ได้เช็ค pH ในดิน จำได้ว่าครับว่าปุ๋ยเท่าไหร่เอาฟังเด้อ 5.5 ถึง 6.5 คือดีที่สุด ถ้า ต่ำกว่า 5 ครับ มันมีวิธีแก้ครับ ต่ำกว่า 5 นี่คือดินมันเป็นอะไรครับ มันเป็นกรดใช่ไหมครับ มันมีวิธีแก้ วิธีแก้อันแรกง่ายๆครับไถกบตอซังครับ ช่วยปรับค่าเป็นกลางได้ครับ ปลูกปอเทืองครับ ช่วยได้ครับ ใส่ปุ๋ยหมักครับ ช่วยได้ครับ และ วิธีที่พวกเราเคยใช้กันที่พวกผมเคยพาทำคือ ใส่โดโลไมต์ ใส่ 030 ช่วยได้ครับ แกบดำ เห็นได้เป็นที่นิยมอยู่ช่วงหนึ่งเห็นไหมแกบดำก็ช่วยได้ครับ แต่ว่าแกบดำที่พวกเราเคยใส่มันเกินพอดี คือใส่ปีแรกมันตอบสนองปุ๋ยมันตอบสนองได้ดีเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาปรับ pH ในดินแล้วนึกออกไหมครับเราเห็นว่าเฮ้ยมันตอบสนองดีปีต่อไปเราเลยไปใส่เพิ่มเบิ้ลอีกครับบางคนหูเบิ้ลกันเยอะเลย พอเบิ้ลเยอะเสร็จปุ๊บอะไรที่มันเกินพอดีครับมันก็เลยกลายเป็นแย่ เป็นยังสั้น แต่ถ้าเรารู้ว่าจะใส่แกบดำขนาดไหนเราต้องดูดินครับถ้าพี่มีเครื่องมือตรวจดินครับพี่ดูว่าในดินพี่ได้ 5.5 ถึง 6.5 หรือยัง ถ้าได้แล้วยูซื้อ เข้าใจปะ ถ้ามันได้6แล้วอยากแกบดำต่ออยากโดโลไมต์ต่ออยาก แกบดำกับโดโลไมต์ใส่เยอะเกินไปไม่ได้ไม่ดีแต่ไอ้3ตัวนั้นได้หมดเลย3ตัวแรกได้ ไถกบต่อสร้างปอเทืองปุ๋ยหมักไอ้พวกนี้ได้แต่ถ้าโดโลไมต์กับแกบดำถ้าเยอะเกินไปไม่ดี